แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบพิง มีป่าเป็นที่พักพิง
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
นี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่เดิมกับ TPI Poly นะคะ แต่วันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะ เขาบอกว่าโปรไวต้านะคะเขาบอกเป็น 5 คุณประโยชน์ที่มีจุลินทรีย์จะเป็นยังไง มาพบกับพี่วันวิสา สวัสดีค่ะ แล้วก็ดรโสพลนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
อยากทราบว่าโปรไวต้าเนี่ยดียังไงคะ
คือช่วย ในการย่อยอาหาร
สำหรับคนที่ท้องอืดอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะ ครับช่วยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งได้รับการรับรองได้อย.แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เพิ่งเริ่มผลิตออกผลิตภัณฑ์นี้ก็มีทั้ง
ค่ะ
มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ซึ่ง
ค่ะ
encapsulate ไว้นะฮะคือไม่ให้เขาออกฤทธิ์ได้นะครับแล้วก็ มีทั้งวิตามินซีและก็ ไอ้รสหวานที่เกิดขึ้นก็มีจากน้ำผลไม้น้ำองุ่นนะครับ
เห็นบอกว่าจะมีแคลอรี่ต่ำด้วยแค่
ครับ
30 แคลอรี่สำหรับสาวๆ คนไหนที่กำลัง diet อยู่หรืออยากหาเครื่องดื่มที่รู้สึกว่าสดชื่นตัวนี้ก็ช่วยได้ใช่ไหมคะพี่วัน
ใช่ค่ะ
ครับ
วิสาเห็นเขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของสร้างคอลลาเจนยังไงคะเนื้อเยื่อคอลลาเจน
ก็มีวิตามินซีนี่แหละค่ะที่ส่งเสริมการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเรา
เหมือนคนที่ชอบทานวิตามินซีก็สามารถทานตัวนี้ได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่แพ้นมนะคะแพ้นมแบบพวกจุลินทรีย์ในนมอะไรเงี้ย
นมวัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
นมพวกโยเกิร์ตเนี่ยที่กินนมแล้วจะสิวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็กินตัวนี้จะดีมากเลยเพราะว่าจะไม่
อ๋อ คล้ายๆกับโยเกิร์ต
ค่ะมันมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกค่ะจุลินทรีย์โปรไบโอติกอยู่ช่วยระบบขับถ่ายการย่อยอาหารในลำไส้เรานะคะได้ดีขึ้น
จุลินทรีย์ เห็นบอกว่าช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองด้วย
ช่วยค่ะช่วยค่ะเพราะมันมีวิตามิน
แล้ว
B3 B5 B6 อยู่ช่วยบำรุงสมองนะคะ และระบบประสาท
ตอนนี้นี่คือมีวางขายทั่วไปหรือยังคะ
มีค่ะก็สามารถหาซื้อได้นะคะ
target ที่เราจะรับประทานได้เด็กๆทานได้ไหมผู้ใหญ่ทานได้ไหม
เด็กๆก็ทานได้ค่ะผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะทุกช่วงวัยเลยค่ะทานได้ทุกช่วงวัย
ฮะ
เห็นบอกว่าทานแล้วจะสุขภาพดีขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
จะสดชื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะครับ
จะกระปรี้กระเปร่าค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาบางคนท้องเสียเนี่ยสามารถทานตัวนี้ก็จะช่วยได้
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีโปรไบโอติกสำหรับช่วยในการย่อยอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราจะมีจุลินทรีย์ดีๆในร่างกายเรานะคะ
คือขวดเดียวจบเลย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นเขาบอกนะคะว่าโปรไวต้าเนี่ยมีเคล็ดลับนะคะสำหรับสาวๆคนไหนหรือท่านใดนะคะที่เหมือนแบบทานแล้วชอบแพ้อาหารจะมีคุณสมบัติยังไงนะคะ
คือจุลินทรีย์ในโปรวิต้าของเราเนี่ยค่ะจะมี เป็นจุลินทรีย์ดีนะคะจองที่ในลำไส้ในอาหารของระบบลำไส้ของเรา มันจะทำให้ถ้าเรากินก่อนอาหารปุ๊บเนี่ย เมื่อจุลินทรีย์ที่มันเป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกมันจะไปจองที่ในลำไส้อาหารของเราแล้วถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มีเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็น pathogen จุลินทรีย์ก่อโรคเนี่ยค่ะมันจะทำให้จุลินทรีย์เหล่านั้นน่ะถูกขับออกไป
ง่ายๆก็คือแค่
ค่ะไม่มีพื้นที่เกาะใน ลำไส้เรานะคะ
ดื่มก่อนที่จะทานอาหารจะทำให้เราเนี่ยป้องกันในเรื่องของการท้องเสียเพราะบางทีจะมีเชื้อโรคหรือจุลินทรีย์ที่เราไม่รู้ในอาหารก็สามารถทานตัวนี้ก่อนอาหารได้ค่ะถ้าไงวันนี้ออยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้นะคะยังไงนะคะก็ขอฝากโปรไวต้าไว้ด้วยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่ไดเอทรับรองไม่อ้วนแน่นอนเพราะมีแค่30แคลอรี่ค่ะเด็กๆคนไหนก็สามารถทานได้ยิ่งผู้ใหญ่เขาบอกว่าทานดีเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับ พบกับผมกิตชัย พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมครับสวัสดีครับอาจารย์โรจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ
วันนี้วันเสาร์เราก็สบายๆ มีสาระเหมือนเดิมครับผม
ใช่ครับ ในช่วงแรกเราก็จะนำเสนอในเรื่องของคลิปในช่วงแรกเนี่ยผมจะนำเสนอในเรื่องของ TouchLess Society
ทัชนี่ไม่ใช่ไฟแนนซ์นะ
ไม่ใช่ครับ ก็คือ
<laughs> ทัชคำว่าสัมผัส
ครับก็คือหลังจากนี้ไปนะครับหลังจากโควิดไปเนี่ยเราจะเจอสถานการณ์ที่
ครับ
จะเป็นอารมณ์ก็คือจะไม่มีการแตะกันแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เทรนด์นี้กระแสนี้มาแน่นอน
ใช่
วันนี้ผมถึงนำคลิปนี้มาเสนอกับท่านผู้ชมครับเพราะถ้าเราเจอเทรนด์นี้เราจะได้ปรับตัวและรู้ทันด้วยว่าเป็นอย่างไร
ตั้งแต่ยุคโควิดนิสัยเปลี่ยน
นิสัยเปลี่ยน
จะมาจับมือกัน shake hand ไม่ได้ละนะครับผม
ไม่ครับนะครับงั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับติดตามชมครับ
TouchLess Society เพราะโลกนี้สกปรกกว่าที่ทุกคนคิด ถ้าถามว่าอะไรจะเป็นเทรนด์ใหม่ในยุคถัดไป หนึ่งในนั้นจะต้องมีเรื่องนี้ TouchLess Society TouchLess Society เป็นคำเรียกของสังคมไร้การสัมผัสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะเหตุการณ์ในช่วงโควิด -19 ทำให้คนรับรู้ได้ว่าสิ่งของในโลกนี้มันสกปรกกว่าที่พวกเขาคิด เริ่มจากธนบัตรและเหรียญที่ถูกหมุนเวียนเปลี่ยนมาหลายมือ เราไม่รู้ว่าใครจับมาบ้างแล้ว และเมื่อจับแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ใบเสร็จรับเงินที่ได้จากการซื้อสินค้าแต่ละชิ้น คนที่จับคนแรกไม่ใช่เรา แต่เป็นแคชเชียร์ เรื่องนี้ไม่ต่างจากบัตรจอดรถ บัตรศูนย์อาหาร บัตรโดยสาร ที่เราไม่มีทางรู้ว่าบัตรนี้ได้ถูกสัมผัสเปลี่ยนถ่ายมาแล้วกี่มือ แม้แต่คนที่คิดว่าจะปลอดภัยจากการซื้อสินค้าออนไลน์ กล่องพัสดุที่ได้รับอาจแฝงมาด้วยสิ่งแปลกปลอมที่เรามองไม่เห็น ต่อไปนี้ถ้าเราจะซ้อนวินใส่หมวกกันน็อกของคนอื่น เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเราจะไม่ถูกน็อกโดยไวรัส แล้วการอ่านหนังสือในร้านหนังสือหรือห้องสมุดแบบชิลๆ เราคงไม่ชิลถ้ามีหลายคนมาหยิบอ่านก่อนหน้าเรา ต่อจากนี้ถ้าเรากดลิฟต์ถึงแม้จะกดชั้นเดิม แต่ความรู้สึกคงไม่เหมือนเดิม ทุกครั้งที่เราล้างมือเสร็จ มันสะอาดจริงหรือไม่ ถ้าต้องใช้มือบิดก๊อก เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมาจะทำให้ระบบการสัมผัสในโลกนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะทุกอย่างจะถูกแทนที่ด้วยการไร้สัมผัส ก๊อกน้ำทุกก๊อก ประตูทุกบานจะถูกเปลี่ยนเป็นแบบอัตโนมัติ ทุกบัตรในกระเป๋าเราจะถูกรวบไว้เพียงที่เดียว นั่นก็คือโทรศัพท์ของเราที่ไม่มีใครมาสัมผัสได้ บัตรสะสมแต้มจะหายไป และบัตรอื่นที่ไม่จำเป็นจะหมดหน้าที่ เหรียญธนบัตรจะกลายเป็นส่วนเกินในยุคหน้า เพราะมันเป็นตัวแทนของเชื้อโรค เมื่อก่อนเรายังคุ้นชินกับการสัมผัส เพราะคิดว่าไม่มีอะไร แต่ในวันนี้เราถูกบังคับ เพราะเห็นความจริงว่ามันต้องเปลี่ยน และทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความเร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เตรียมพร้อมรับกับสังคมไร้การสัมผัสเร็วๆนี้ TouchLess Society TouchLess Society.
ครับ และนี่คือ TouchLess Society นะครับ ก็คือสังคมไร้สัมผัส เราเจอกันแน่เร็วๆนี้อาจารย์
ก็ตามนวัตกรรมแต่ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะ
อ่าฮะ ครับ จริงๆ ราคามันไม่ใช่ปัญหาสำคัญนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญคือการปรับตัวและการเรียนรู้ ผมเป็นห่วงคนอีกเจนหนึ่งอาจารย์ เจนเราไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเจนเรายังใช้กับโซเชียลกับใช้กับในเรื่องของเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างได้ถูกไหมฮะ
Gen X
อ่าฮะเจนต่อไปเจนก่อนหน้านี้เจน X ก็ไม่เป็นไรอาจารย์ แต่เจนที่เป็นรุ่นผู้ใหญ่เรา
แรกๆรุ่นเขาเรียกอะไรบูม
นะครับรุ่นผู้ใหญ่เรา ฮะ
ของบูมรุ่นบูม
อีกหน่อยอย่างเช่น ตอนนี้มีตึกสำนักงานหลายตึกเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะมีการนำระบบมาใช้ก็คือเป็นการสแกนหน้า คุณไม่ต้องพกบัตรที่จะมาต้องสแกนแล้วแต่ถึงเวลาคุณเป็นพนักงานของบริษัทนี้คุณแค่สแกนหน้าปุ๊บแล้วคุณก็สามารถขึ้นลิฟต์ได้ และโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าใหญ่ทุกวันนี้ นะครับมีแล้วครับล่าสุดผมเพิ่งไปมาเป็นห้างห้างหนึ่งแถวพระราม 9เนี่ย ท่านเชื่อไหมว่าเราขึ้นลิฟต์เราไม่ต้องไปกดลิฟต์แล้วพอเราเข้าไปในลิฟต์อ้าวเราจะไปชั้นไหนไม่มีบอร์ดให้เรากดแล้วครับท่านผู้ชมฮะนะครับแต่ถึงเวลาเขาสามารถไปชั้นที่เราต้องการไปได้
ใช้ระบบอินทัศสัมผัสเลยสัมผัสจิตเหรอ
ใช่ครับ ฮะใช่ อ่ะงงไหมอาจารย์
<laughs> สัมผัสจิตเลยเหรอ
จริงๆฮะเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งผมเพิ่งไปมาเมื่อวันก่อนแล้วผมก็งงเลยนะ ผมกำลังจะขึ้นไปชั้น5พอถึงเวลาผมขึ้นลิฟต์
ที่เดนนายไหม
ขออนุญาตไม่เอ่ยสถานที่เขาดีกว่านะอาจารย์คือผมงงว่าพอผมเดินเข้าลิฟต์ไปแล้วผมกำลังจะขึ้นชั้น5ผมจะไปกดลิฟต์อ้าวชั้น5ผมไปไหนเนี่ยปั๊บเดียวประตูลิฟต์ปิดและลิฟต์ส่งขึ้นเราไปชั้น5ได้เลยครับเทคโนโลยีตัวนี้มาแล้วผมถึงนำเรื่องนี้มาคุยมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมของเราได้ชมและได้รับรู้กันแล้วว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไรบ้าง
โอเค คือตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าในสังคม เริ่มให้ความสำคัญแล้วนะฮะแม้แต่เรื่องของการศึกษาที่เราได้สัมภาษณ์ไปที่นครพนม
ครับ ฮะ
ก็ให้การก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบการเรียนการสอนทุกอย่างเป็นระบบ ทัชสัมผัสหมด นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
แต่การเรียนการสอนนี่มันยังเป็นเรื่องของที่เขาเรียกกันเขายังแยกกันอยู่นะอาจารย์เขายังเรียกกันอยู่ว่าเขาเรียกเรียนออนไลน์
ใช่
ก็คือโซเชียลเฉยๆแต่ระบบทัชสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นการใช้กับวิถีชีวิตเรา
รู้แต่ว่าในมหาลัยจะเริ่มเปลี่ยนระบบ
อ่าฮะ
เรื่องการสแกนหรือเรื่องทุกอย่างที่บอกที่คุณกิตชัยที่เราได้ดูหนังใช่ไหม
ครับ
มหาลัยตอนนี้เริ่มพัฒนาเปลี่ยนหลายที่นะ
ก็คงจะมีการนำมาใช้
เริ่ <coughs> มที่ จะเปลี่ยนละเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่มีโควิดปุ๊บเนี่ย กลัว ถูกไหมผู้บริหารก็กลัว
ผมเป็นห่วงอาจารย์อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าแบรนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตหลายๆแบรนด์เขาชอบติดป้ายด้านหน้าไว้ว่า บัตรจอดรถได้ผ่านทำการฆ่าเชื้อแล้ว อันเนี้ยถามว่าเราไม่เห็นว่าเขาฆ่าเชื้อจริงถูกไหม
อืม
แล้วก็รถเข็นอีกอย่างเขาก็จะติดป้ายไว้ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วแต่ช่วงแรกๆผมเจอเองนะว่ารถเข็นเนี่ยมาแล้วยังเปียกอยู่อันนี้ผมเชื่อว่ามีการฆ่าเชื้อ
มีบางมีตอนนั้นผมไปซื้อเจอเองคือบางห้างนะเขาไม่เอ่ยนาม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็มีเจ้าที่เช็ดเลย
แต่เช็ดมันไม่พอนะอาจารย์
เช็ดถู เช็ดถูให้ตรงนั้นเลยนะ
อาจารย์เช็ดมันไม่พอนะผมบอกอะไรให้ผมจะบอกให้ผมเจออย่างแม่บ้านที่คอนโดผมเนี่ย
ต้องพ่นด้วย ครับ
แม่บ้านบอกจะต้องมาเช็ดทุก15นาทีแต่อาจารย์อย่าลืมนะว่าผ้าคีริ้วที่มาเช็ดน่ะเช็ดแล้วเช็ดอีกเช็ดแล้วเช็ดอีกถึงเวลาคุณฉีดน้ำยาปึ๊ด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 แล้วคุณก็เช็ดมันทั้งบาน
<laughs> ท่านฮะแล้วเราจะไปพูดเขาได้ยังไงไม่
ฮะ ก็นี่ไง
ก็นี่แหละมันจุดหนึ่งอ่ะ
แต่ผมอ่ะผมเสนอไปที่นิติไงอาจารย์ว่าเฮ้ยการทำความสะอาดแบบนี้มันผิด
อืม ต้องเปลี่ยนชุด
หนึ่งมันจะต้องมีการเปลี่ยนผ้าหรือว่ามีการซักผ้าหรือว่าควรจะเป็นผ้าที่ใช้แล้วทิ้งเลย
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ถามว่าทำไมคุณมาฉีดฟึดๆแล้วคุณก็มาจับมาเช็ดรถเข็น
แล้ว แม่บ้านนะใส่ถุงมือไหม
อันนี้แหละ <laughs> บางที่ก็ไม่ใส่ถูกไหมฮะ
<laughs> มัน
แล้วถามว่าแล้วมันจะเป็นการป้องกันได้ 100% ได้อย่างไรอันเนี้ยอย่างในรูปนี้นะครับ
ยา
เจ้าหน้าที่เห็นไหมคนเดียวใส่ถุงมือใช้ผ้าแต่ผ้าทุก ผืนนึงอ่ะฉีดน้ำยาไม่รู้กี่ทีแล้วก็เช็ดไปรถไป100 คัน
ก็อย่างที่
แต่ที่ถูกต้องจริงๆนะอาจารย์จะต้องเป็นขบวนการในการผ่าน เครื่องฉีดพ่นน้ำยาเลยแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วเอาขึ้นมาให้คนใช้อันนี้จะปลอดภัยมากกว่า
ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ
ค่อยเป็นค่อยไป
ใช่
แต่สิ่งที่ผมพูดนี่คือผมเป็นห่วงว่า
นะ
เราร่วมมือช่วยกันมีส่วนร่วมทางสังคมจริงหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วง ป้ายติดไว้ว่าผ่านการฆ่าเชื้อ
ท่านเห็นไหมล่ะ เปิดตลาดวันที่3
เป็นไงแย่งกันเลยโอ้โหสนุกสนาน
อย่างนั้นเลยโอ้โหอันนั้นไม่ได้ทัดเลยฮะ อันนั้นยัด
อันนั้นคื
เข้าไปโอ้โหหลาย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 ที่คนแออัดมาก
อพฤติกรรมคนเนี่ยคือพฤติกรรมคนอันนี้ภาพนี้มาจากโซเชียลนะฮะขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานที่ทางห้างสรรพสินค้าเขามีส่วนร่วมกับสังคมมีมาตรการในการป้องกันแล้วก็ช่วยกันจริงๆ
ก็มีมาตรการในการป้องกัน ใช่ถูกต้องครับผม
นะครับแต่เอาเข้าจริงๆผมถามว่ามันพอไหมเพราะอย่าลืมนะอาจารย์คนเรามันไม่ได้แค่จับแค่ที่จับอย่างเดียวนะบางทีมันเดินไปหน้ารถเข็นแล้วก็จับด้านหน้ารถเข็นอาจารย์ลองนึกถึงภาพดิเวลาเราไปห้าง
ทุกอย่างมันมีหมดแหละเพียงแต่ว่า
ใช่ไหม ใช่
ตัวเราเอง
ครับ
ให้ รักษาไงรักษาระเบียบวินัยในการเรื่องของการดูแลความสะอาดอย่างไรที่ไม่ให้ไปถึงผู้อื่นด้วย
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าอย่างผมเราก็ต้องพกนะ
อ่าฮะ
สเปรย์ฉีด
ครับ
นะคุณกิตชัยมีพกไหม
ผมไม่พกแต่มีอยู่ในรถตลอดฮะ
อ๋อ
ครับ เพราะว่าตอนนี้เราไปไหนเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสเปรย์
อย่างเงี้ย ดูจากภาพอย่างเงี้ย
ครับอันนี้คือรถไฟฟ้าทางเจ้าหน้าที่เขาก็เช็ดทำความสะอาด แต่อย่างที่ผมบอกผมเป็นห่วงเรื่องผ้าว่า มันใช้กันอยู่นั่นน่ะซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนผ้าใหม่เห็นไหมที่มือนี่เขายังผ้าใหม่ผมยังโอเคนะแต่บางที่ผ้ามันเก่าอ่ะแม่บ้านใช้แล้วใช้อีกอ่ะแล้วถามว่าซักขนาดไหน สะอาดมากน้อยขนาดไหนและอย่าลืมนะครับผ้าขนหนูแม้กระทั่งที่เราใช้แล้วว่าเราสะอาดสะอาดพอเราไปเข้าขบวนการตรวจจริงๆเราก็จะเห็นว่ามันจะมีไรฝุ่นมันจะมีเชื้อรามีอะไรอยู่
ไม่มีแล้วครับความสะอาดอะนะฮะมันก็อย่างว่า
อ่าฮะ
ก็คือทำไปด้วยดีกว่าไม่ทำนะเอาพูดกันตรงๆสรุปเลยว่าดีกว่าไม่ทำนะครับ
ดีกว่าไม่ทำดีไม่ทำใช่เพราะฉะนั้น TouchLess Society เราจะเจอกันเร็วๆนี้นะครับแล้วเราจะต้องรับรู้แล้วก็เตรียมตัวด้วยโดยเฉพาะระบบบัตรเครดิต ตอนนี้ AI ในบัตรเครดิตฉลาดมากนะอาจารย์ ล่าสุดเนี่ยผมมีการซื้อช้อปปิ้งไปทางผ่านทางบัตรเครดิต AI
อืม
อาจารย์เชื่อไหมว่า แล้วผมรูดบัตรผิดไปคือผมดันไปใส่บัตรที่ผมเคยมีการเปลี่ยนคือบัตรพอมันหมดอายุแบงก์เขาจะให้บัตรใหม่เรามา
อืม
ผมดันไปใช้บัตรนั้นซื้อของออนไลน์
ตีกลับ
มันไม่ได้ตีกลับอาจารย์มันเด้งเลยว่าบัตรคุณไม่ผ่านและหลังจากนั้นคุณไม่สามารถที่จะช้อปปิ้งต่อได้เลย
เขาล็อกไว้ก่อนนะ
ครับทำไมรู้ไหมฮะคุณต้องชำระยอดที่คุณสั่งซื้อไปตอนนั้นก่อนคุณจะสามารถที่จะเปลี่ยนบัตรแล้วก็ ซื้อช้อปปิ้งตัวต่อไปได้
เขาถือว่าคนละบัญชียังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นระบบ safety ฮะถามว่า
เหรอ
AI ฉลาดฮะอาจารย์ AI ตอนนี้ฉลาดเราฉลาดแต่ผมถืออย่างหนึ่งผมก็มีแนวคิดนะว่าคนฉลาดกว่า AI เพราะฉะนั้นเพราะคนเป็นคนสร้าง AI
ก็คนเป็นคนตั้งโปรแกรมนะถูกไหม
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าให้ AI มาฉลาดกว่าเรา เราต้องหลอก AI ให้ได้
ก็อย่างที่คุณกิตชัยพูดนั่นแหละว่าอย่างเรื่องเงินเงินทองในการใช้บัตรเครดิตตรงนี้อย่างว่าถ้าไม่ตั้งมาตรการมันก็อันตราย
ครับ ครับ
เหมือนกับเวลาเราใช้บัตรปุ๊บเขาก็ยิงมาทาง มือถือโดยตรง ว่าขณะนี้คุณกำลังมีการใช้วงเงินอยู่ขณะนี้ไม่ทราบว่าเป็นของท่านหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ให้รีบติดต่อถ้าใช่ก็เฉยไป
อาจารย์ขนาดผมจะไปกด
ถูกไหม
ATM ผมยังกลัวเลยนะ ผมขนาดผมเป็นคนที่รู้ว่าแล้วผมเป็นคนไม่ได้กลัวโควิดอะไรมากมายนะแต่บางทีพอเราไปเห็นตู้ ATM มันสกปรกอะฮะมันไม่มีใครเช็ดน่ะเรารู้ว่าพอเราจะกดเราไม่อยากกดเลยพอกดเสร็จนะผมต้องรีบเข้ารถแล้วปั๊ม แอลกอฮอล์ล้างมือเลยอาจารย์เห็นไหมมันน่ากลัวขนาดนี้นะ
ก็ต้องกดอ่ะไม่มีเงินนะ <laughs> ยังดีมีให้กดนะ
อ่ะไม่เดี๋ยวนี้
บางท่านไม่มีให้กดนะ
ใช้วิธีใหม่ครับกดโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตเลย
อ่อน แต่ผมบางอย่างก็ทำไม่เป็นนะ
ต้องเรียนรู้อาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่เรียนรู้เนี่ยอาจารย์จะ low tech นะ
ไม่ใช่ พอ เราไม่ใช่เราลงแอปพลิเคชันก็จริงนะ
อ่ะฮะ
พอเราจะไปโอนจริงนะคุณกิตชัยบางทีมันงง
ต้องเรียนรู้
ยุ่งยาก จัดว่า อะไรพอพูดไปเขาจะถามว่าถามอะไรไม่รู้อะไรชื่ออะไรเขาจะมีชื่อ <laughs> ผมก็เลยบอกเอ้ยมันงง
ต้องเรียนรู้อาจารย์แล้วอย่างนี้ผมสัมผัสมาหลายแอปธนาคารนะแต่ละแอปธนาคารก็จะมีวิธีการ
อ่า
ใช้งานไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างไรมิฉะนั้นเนี่ยเราจะเจอเด็กรุ่นใหม่หลานๆเนี่ยถามเลย อันหนึ่งทำไมอันหนึ่งไอ้นั่นจัง
ไม่แต่แอปเรามีทุกเพราะใช้เพราะแอปบางส่วนที่เราเกี่ยวข้องในเรื่องการเงินการธนาคารที่มีใช้อยู่ไม่มี
ใช่
3-4 ธนาคารที่เราต้องใช้แอปในการไป
อาจารย์เคยถอนเงินออนไลน์ปะล่ะโดยไม่ต้องใช้บัตร
เวลาโอนเงินเข้าบัญชีใช่ไหม
ไม่ถอนเลยถอนที่ตู้โดยไม่ใช้บัตรอะ
อ๋อมี
เคยยัง
ก็บอกบัตรประชาชนไป
ไม่ใช่
หรือยังไงแต่เขาให้เขียนบอกรหัสประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ QR code กันเลยอาจารย์
อ๋อไม่ได้ใช้พอดีส่วนใหญ่จะพกบัตรไว้อยู่
คือพอเราไปถอนที่ตู้ปุ๊บมันให้เอาเครื่องเราสแกน QR code เลยฮะพอเราสแกน
อ๋อ
QR code ปุ๊บจบเลยเงินเด้งออกมาเลยโดยที่เราไม่ต้องแตะตู้เลย นะฮะแตะแค่ครั้งเดียวคือกด
เห็นผมไม่ใช้บัตรที่บอกให้กดอะไรให้กดเลขบัตรอะไรเลขบัตรประชาชนหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์
สั่ง อันนั้นโบราณแล้วอาจารย์ <laughs> อันใหม่นี่ไง
ไหนนะจ๊ะ ไม่นานนี่เองนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ
<laughs> ไม่นานนี่นะจ๊ะ
เทคโนโลยี
ไม่รู้อันนี้
เราจะต้องเจอกันแน่
คุณกิตชัยคุณต้องไปถามแบงค์ว่าโบราณหรือเปล่าผมไม่กล้าเอ่ยเลยไม่กล้าเอ่ย
แบงค์อะไรเอ่ยผมรู้เลยว่าแบงค์อะไรนะฮะน่าจะเป็นแบงค์ของทางรัฐท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักเบรกก่อนนะครับช่วงหน้าผมจะมาคุยในถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด
ครับผม
มาฟังเสียงประชาชนกันบ้างประชาชนธรรมดานะเรามาฟังเสียงกันบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรและเขารู้สึกอย่างไร
อันนี้ไม่ใช่รากหญ้านะ
<laughs> ไม่ใช่รากหญ้าครับ
<laughs> โอเค
พักเบรกครับท่านผู้ชมครับพบกันช่วงหน้าครับ
ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้